วันนี้เราจะมาฉีดปุ๋ยยางกันนะคะ ใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกเพียง1ช้อนต่อน้ำ5ลิตร อันนี้จะฉีดได้ประมาณ 4-5 ไร่นะคะ จะฉีดได้ประมาณ 4-5 ไร่ มาดูการแตกตัวของมันนะคะ เริ่มแตกตัวแล้วนะคะ เริ่มแตกตัว นะ อันนี้เป็นปุ๋ยอีออน ในรูปของอีออนนะคะ พืชสามารถ นำไปใช้ได้ทันทีนะคะ ไม่ต้อง ผ่านการสังเคราะห์แสงเลยนะคะ จะเอาไปเลี้ยงลำต้น เลี้ยงใบเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้แตกตัวใกล้จะหมดแล้ว แตกตัวไวมาก นะคะ ซองนี้มี50ช้อนค่ะ 1ช้อนต่อน้ำ5ลิตรนะคะ ฉีดพ่นไปที่ลำต้นนะ อันนี้ก็คือป๊อกกี้ที่เราเตรียมมานะคะ เดี๋ยวจะฉีดให้ดูนะคะว่าฉีดอย่างไร แล้วก็ฉีดไปทั่วต้นเลยนะคะ ฉีดไปทั่วต้นยางเลย นะ ฉีดอย่างนี้เลย อ้อมต้นยางไปเลย เท่าที่เราฉีดถึง นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ จะทำให้หน้ายางของเรานิ่ม น้ำยางออกสม่ำเสมอ นะคะ ฉีดแบบนี้เลยค่ะ ฉีดไปอย่างนี้นะ ฉีดบางๆ ไม่ต้องฉีดหนา ไม่ต้องให้เปียกโชกนะคะ เดี๋ยว ต้นไม้ก็จะดึงสารอาหารไปใช้ได้ทันที นะคะ 3 วันใบก็จะเขียวเป็นมันเลย นั่นแสดงว่าพืชของเราได้ปุ๋ย นะคะ ได้ปุ๋ยดี เขาก็จะสมบูรณ์ แล้วก็ให้น้ำยางดี นะคะ อาจารย์เริ่มไม่ได้ทาหน้ายางนะคะ ไม่ได้ทาหน้ายางเลย นะ ใช้ปุ๋ยตัวนี้ฉีดรักษาหน้ายางไปในตัว ฉีดแบบนี้เลย แค่เราเอื้อมถึงนะคะ แต่ประสิทธิภาพของมัน ไม่รู้เป็นไงว่าทำไมประสิทธิภาพของมันถึงเยอะมาก นะ แค่นี้เองนะคะ